เรียบร้อยเปิดตัวในเล้าไก่แล้วนะครับสำหรับราดูดรากูซินนะครับสเปอร์ครับได้ประกาศซิลว่าเอาเอาตัวดรากูซินมาร่วมทีมแล้วนะครับเซ็นสัญญายาวจนถึงปี สองพันสามสิบ นะครับสเปอร์ครับท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นแหละครับประกาศคว้าตัวราดูดรากูซินกองหลังคนใหม่มาจากเจนัวพร้อมกับเซ็นสัญญายาวจนถึงปี สองพันสามสิบ ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วสเปอร์ของกุนซืออย่างอังเก้นะครับต้องการตัวเลือกเพิ่มเติมในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กก่อนประสบความสำเร็จได้ตัวราดูดรากูซินมาร่วมทีมทางด้านของไก่เดทองสเปอร์ใช้เวลาเจรจาในดีลนี้นานประมาณสองเดือนนะครับท่ามกลางความสนใจของหลายทีมอยู่ไม่ว่าจะเป็นนาโปลีเอยเอซีมิลานเอยรวมไปถึงบาเยิร์นนะครับที่เข้ามาโผล่ในช่วงท้ายของดีล ประกันหลังทีมชาติโรมาเนียคนนี้ครับเซ็นสัญญากับสเปอร์ยาวเลยครับจนถึงปี สองพันสามสิบ พร้อมกับสวมเสื้อหมายเลขหกลงสนามหมายเลขหกนะครับส่วนค่าตัวคาดว่าอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านยูโร สำหรับเส้นทางของกองหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้ครับได้อยู่กับทีมเยาวชนของยูเวนตุสก่อนนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ก่อนขึ้นชุดใหญ่ในช่วงเวลาสั้นๆได้ถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นให้กับซามโดเรีย ซาแลนิตาน่า แล้วก็เจนัวที่ในเวลาต่อมาได้ย้ายขาดเลยครับในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม มาอยู่กับเจนัว ราดูดรากูซินคนนี้กลายเป็นการเสริมทัพรายที่สองของสเปอร์ในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ครับต่อจากติโมแวร์เนอร์หัวหอกทีมชาติเยอรมนีที่ย้ายมาจากไลป์ซิกด้วยสัญญายืมตัวนะครับก็บอกเลยว่าอังเก้เนี่ยก็เออหวานเจี๊ยบแบบนี้ครับได้กองหลังคนใหม่นะครับราดูดรากูซินนะครับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยครับรูปร่างสูงยาวเข่าดีครับเหมาะเป็นกองหลังต้องมาดูฟอร์มครับว่าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฟอร์มจะเป็นยังไงนะสำหรับราดูดรากูซินทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับกองหลังรายนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมยาวๆไป